รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ผมคิดว่า น้องๆที่เข้ามามาแข่งขัน สายเลือดใหม่คนพันบาวเนี่ยนะครับมีฝีมือทุกคนแล้วก็ถึงแม้ว่าจะจบการแข่งขันนี้ไปแล้วอย่าทิ้งดนตรีเพราะว่าดนตรี ได้พิสูจน์แล้วว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างมาให้กับชีวิตพวกผมดีขึ้นนะครับ
จากวันแรกของ Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นสองเริ่มต้น ปรากฏการณ์ทางดนตรีของสายเลือดใหม่คนพันบาวจากทั่วประเทศยิ่งเพิ่มทวีคูณอย่างเห็นได้ชัด ด้วยพลังทางดนตรีที่มีอยู่ในตัวทำให้พวกเขาเลือกที่จะก้าวมาพิสูจน์ตัวเองบนเวทีแห่งนี้ ตลอด สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ผ่านมามีสายเลือดใหม่คนพันบาวต่างถกเท้าเข้ามาแสดงฝีมือทางดนตรีกันอย่างล้นหลามมีทั้งความสนุก
ตำลงนั้นร้านรวงก็ปิด
คุณช่างร้องเพลงด้วยหัวใจกันจริงๆเลย
ความมัน
มันมากนะครับ
และความตราตรึงใจ
เพราะว่าสิ่งที่คุณทำมันมากกว่าการเล่นดนตรี
จากรอบแรกจนถึงตอนนี้ในที่สุดเราก็ได้วงอันดับหนึ่งจากตัวแทนของทั้งห้าภาค The Black Sheep ตัวแทนจากภาคใต้ Beta Spen ตัวแทนจากภาคอีสาน Erotic Roll ตัวแทนจากภาคเหนือ Fulfill Scar ตัวแทนกรุงเทพและ The Warrior ตัวแทนภาคกลาง ผลการตัดสินมาจากคะแนนของคณะกรรมการร่วมกับวงคาราบาวและอีกหนึ่งส่วนจะมาจากผลโหวตของผู้ชมทั่วประเทศเราจะนับเพียงหนึ่งเบอร์หนึ่งโหวตเท่านั้นบทพิสูจน์ครั้งสุดท้ายในรอบ final หนึ่งบทเพลงหนึ่งโอกาสสู่การเป็นหนึ่งเดียวบนเวทีแห่งนี้วงใดจะได้เป็นแชมป์ Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นสอง วันนี้รู้กัน
สายเลือดใหม่ คนรุ่นใหม่ คนพันใหม่ คนพันบาว บาวยังบลัด บาวยังบลัด ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต
สดจาก Workpoint Studio นี่คือรายการบ่าวยังบลัดดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นสองในรอบ final ขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรของเรา กันกันตะถาวร
สวัสดีครับ กันกันถาวรนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทย สวัสดีสายเลือดใหม่คนพันบาวทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บาวยังบลัดดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นที่สอง และนี่คือรอบ final นี่คือรายการการประกวดวงดนตรีเยาวชนนะครับ เพื่อค้นหาสุดยอดสายเลือดใหม่ของคนพันบาวอย่างแท้จริง มาถึงรอบนี้แล้วนะครับ เรามาถึงรอบ final จะมีเพียงแค่วงเดียวเท่านั้น ที่จะได้เป็นสุดยอดวงดนตรีเยาวชน แชมป์บาวยังบลัดดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นที่สอง ตัวแทนทั้งหมด ห้า ภาคนะครับ ห้าวงดนตรีนั่นก็คือ ตัวแทนจากภาคใต้ The Black Sheep จากกรุงเทพ Fulfill Ska จากภาคอีสาน Better Splend ภาคเหนือครับ Erotic Roll และสุดท้ายจากภาคกลาง The Warrior วันนี้นะครับ วงใดจะได้เป็นสายเลือดใหม่คนพันบาวตัวจริงในซีซั่นที่สอง ร่วมลุ้นร่วมเชียร์และเอาใจช่วยเขาไปพร้อมๆกันนะครับ เราจะทำการประกาศผลท้ายรายการโดยทันที ซึ่งผลการตัดสินจะมาจากคณะกรรมการทั้ง สาม ท่าน และพี่ๆวงคาราบาว ร่วมกับผลโหวตจากคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับ พูดถึงคณะกรรมการแล้ววันนี้น่าจะเป็นวันที่พวกเขาเครียดที่สุด ไมเกรนอาจจะขึ้นได้นะครับ ไปทักทายพวกเขากันดีกว่าครับ พี่เขียวคาราบาว ครูอ้วนมณีนุชและพี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม มาถึงรอบนี้แล้วครับ ผมต้องถามความรู้สึกแหละครับว่าทั้งสามท่านรู้สึกยังไงกันบ้าง และคาดหวังจะได้เห็นอะไรจากน้องๆบ้าง เริ่มจากพี่เขียวเลยครับ
ก็เป็นความภูมิใจนะครับ โดยส่วนตัวแล้วภูมิใจที่เรามีสายเลือดใหม่ที่สืบทอดความเป็นคาราบาว ก็ไม่มีอะไรมากเป็นกำลังใจให้พวกเขาครับ สู้ๆครับ
ขอบคุณพี่เขียวนะครับ เจอครูอ้วนครับ
ต้องขอขอบคุณมากเลยที่ให้มีโอกาสได้มานั่งอยู่ตรงนี้ในซีซั่นสองนะคะ บอกได้เลยว่ามีความสุขมาก มีความภูมิใจกับเยาวชนไทยมาก และต้องบอกว่าขอขอบคุณพี่ๆคาราบาวที่เปิดโอกาสสร้างโอกาส ให้กับเยาวชนไทยได้ขึ้นมาอยู่บนเวทีที่แบบสมบูรณ์แบบขนาดนี้ วันนี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนให้ทุกวงให้ทุกใจ ได้สำเร็จดังใจหวังนะคะ
ขอบคุณครูอ้วนนะครับ สุดท้ายครับเชิญพี่แมวครับ
ครับต้องบอกว่าทั้งห้าวงนะครับคือความดีงามและความภูมิใจของพวกเราทุกคนนะครับ ผมจะนั่งตรงนี้เป็นเพื่อนพวกคุณไปตลอด นะครับแล้วก็จะชื่นชมยินดีมีความสุขกับพวกคุณไปตราบเท่าที่เสียงดนตรีของพวกคุณยังไม่จบลง
ว้าว
ขอบคุณพี่แมวครับ
Yes. Yes.
ผมรู้สึก
Yes.
อิ่มเอิบใจมากนะครับไม่ใช่แค่คณะกรรมการทั้งสามท่านผมว่าวงดนตรีทุกวงนะครับเล่นได้ถูกใจคนทั่วประเทศเลยนะครับนอกจากนั้นนะครับเรายังมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิภาคสนามนะครับอีกสามท่านเช่นกันที่ได้ไปทำการคัดเลือกจากทุกภาคนะครับประมาณสิบเวทีกว่าจะได้เจ็ดสิบวงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับและวันนี้เขาให้เกียรติมาอยู่ในรายการของเราในรอบ final ด้วยครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่อ๋ออินคาพี่บีคณาคำและอาจารย์ไพวัฒน์ภูวิชัย เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับวันนี้มาให้กำลังใจน้องๆด้วยนะครับ และรางวัลครับ สำหรับแชมป์ในปีนี้นั่นก็คือโล่เกียรติยศ ที่ออกแบบโดยพี่ๆวงคาราบาวนะครับและพิเศษยิ่งกว่านั้น นี่คือการออกแบบมาจากมือของพี่แอดจริงๆเลยนะครับเป็นเกียรติประวัติแก่วงตระกูลของวงใด เดี๋ยวเราจะได้ทราบกันแล้วนะครับบาวยังบลัดนะครับจะเป็นบาวยังบลัดไม่ได้เลยถ้าขาดพวกเขาครับ ตำนานเพลงเพื่อชีวิตของประเทศไทย ขอเสียงปรบมือดังให้กับวงคาราบาว สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆวงคาราบาวทั้งวงเลยนะครับวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับได้มายืนอยู่ตรงนี้ ผมขอถามแล้วกันนะครับว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างบาวยังบลัดดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นที่สองเดินทางมาถึงรอบ final แล้ว และวันนี้เราจะได้เยาวชนคนพันบาวรุ่นต่อไปคาดหวังอะไรบ้างครับขอพี่แอดแล้วกันครับเป็นตัวแทนครับ
อยากเห็นปีต่อไปสนุกยิ่งขึ้น
แน่นอนครับผมว่าทุกๆปีจะมีความเข้มข้นยิ่งๆขึ้นไปครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้คาราบาวนะครับมาเองเลยมาให้กำลังใจน้องๆทั้งห้าวงนะครับสนุกแน่นอนวันนี้ครับแต่ก่อนที่เราจะทำการประกวดกันไปชมกติกาและเงินรางวัลในรอบ final กันก่อนเลยครับ
และสำหรับกติกาในรอบ final เรามีวงดนตรีที่เป็นตัวแทนภาคทั้งหมด ห้า วง ซึ่งมาจากวงที่เป็นอันดับหนึ่งของทั้ง ห้า ภาค โดยผลการตัดสินจะมาจากคะแนนของคณะกรรมการทั้ง สาม ท่านร่วมกับวงคาราบาว หกสิบเปอร์เซ็นต์ และจากการโหวตของผู้ชมทั่วประเทศอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วงใดที่ได้คะแนนสูงสุด วงนั้นจะเป็นแชมป์ Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นสองทันทีในส่วนของเงินรางวัลสำหรับรางวัลชนะเลิศจำนวนหนึ่งรางวัลได้รับทุนการศึกษา หนึ่งแสน บาท พร้อมโล่เกียรติยศจากมูลนิธิคาราบาว รางวัลรองชนะเลิศจำนวนหนึ่งรางวัลได้รับทุนการศึกษา ห้าหมื่น บาท รางวัลชมเชยจำนวนสามรางวัลได้รับทุนการศึกษา สองหมื่น บาท
และนั่นก็คือกติกาและเงินรางวัลทั้งหมดในรายการนะครับ ขอย้ำอีกหนึ่งครั้ง ในรอบ final นะครับ ผลการตัดสินจะมาจากคณะกรรมการและพี่ๆวงคาราบาว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมาจากการโหวตของคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับ รักใครชอบใครโหวตให้คนนั้นนะครับ วงที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้เป็นแชมป์บาวยังบลัดดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นที่สอง และตอนนี้ครับได้เวลาสำคัญแล้วนะครับ ผมขอทำการ เปิดโหวตครับ เปิดโหวตเรียบร้อยแล้วนะครับ และสำหรับวงแรกในรอบ final ตัวแทนจากภาคใต้ครับ พวกเขาจะนำบทเพลงของคาราบาวมาถ่ายทอดในสไตล์ดนตรีที่เรียกว่า Gothic Melodic Power Metal แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วนะครับ แต่จะน่าสนใจมากขนาดไหน พบกับพวกเขาเลยครับ The Black Sheep
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราวง The Black Sheep นะคะ พวกเราก็เป็นตัวแทนจากภาคใต้ค่ะ
ครับก็ความรู้สึกของรอบ final ที่กำลังจะมาถึงครับก็รู้สึกกดดันแล้วก็เครียดบ้างแต่ว่ายังไงเราก็ต้องสู้ครับก็แนวเพลงในรอบนี้นะครับก็จะแตกต่างจากสองรอบที่ผ่านมารอบแรกจะเป็น Metal Rock รอบที่สองก็จะเป็นแบบ Scary Sound ส่วนรอบนี้เป็น Gothic Melodic Power Metal นะครับ
ดีครับ ชอบเพราะนักร้องอะ ร้องได้ถึง ถ้าเล่นก็ต้องเล่นให้มันอย่างเงี้ยให้ถึงถึงไปเลย
สำหรับการเวิร์กช็อปรอบ final กับพี่ๆวงคาราบาวนะคะ พี่เขาก็เป็นกันเองมากค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำกับพวกเรา และพวกเราจะนำไปปรับปรุงให้ถึงที่สุดค่ะ
เออเออเดี๋ยวนิดนะคีย์บอร์ด บางช่วงนะ มันเหมือนเรียกเสียงแบบเหมือน overtone แบบมัน มันเหมือนแยกไปนิดนึงอะไรเงี้ยแทงกันเสียงร้องเกินความจำเป็นไปนิดนึง
พวกเราก็ขอขอบคุณมูลนิธิคาราบาวและคาราบาวแดงที่เปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่ได้มาแสดงความสามารถและทำตามความฝันของตนเอง
ก็ขอฝาก The Black Sheep ไว้ในหัวใจของคนไทยทุกๆคนนะคะ เราก็หวังว่าทุกคนจะสามารถจดจำคำว่า The Black Sheep ได้ตลอดไปค่ะ
ขอเสียงดังๆให้กับ The Black Sheep
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า รอบท้องฟ้ายังดูสดใส สุดส่วนของขอบฟ้ากว้างไกล ไม่มีวันใด มืดมิดสนิทแน่ คราบรอยยิ้มยังเติมเต็มตามใบหน้า กลิ่นกัญชาโชยมาแต่ไกล ชั่วชีวิตคิดสั้นทำไม เสพสิ่งจุงใจ ให้ร้ายแก่ตัวเราเอง เจ็บทำไมในความเลื่อนลอยที่เสื่อมถอยน้อยคนเห็นใจ หมดเรี่ยวแรงถอนใจถอนกายถอนถอยไป ถอยหลังเข้าพรอง จดจำไว้ในความทรงจำ ความบอบช้ำของตัวเราเอง ลวงถลำกับกลืนนิดยา ปรารถนา สรรสร้างสิ่งใด คราบรอยยิ้มยิ่งเติมเต็มตา ใบหน้า กลิ่นกัญชาช่วยมาแต่ไกล ชั่วชีวิตกันสั้นทำไม เส้นทางสุดท้ายนอนตายใต้ต้นกัญชา
และนี่คือ The Black Sheep สุดยอด เป็นการเปิดฉากรอบ final ที่สุดยอดจริงๆครับ อยากจะบอกอะไรกับคณะกรรมการกับคุณผู้ชมทั้งประเทศเชิญเลยครับ
ก็ขอขอบคุณกรรมการทั้งสามท่านนะคะ แล้วก็กรรมการภาคสนาม แล้วก็พี่ๆคาราบาวทุกๆคนนะคะ ที่ให้โอกาสพวกเราได้มายืนอยู่ตรงนี้ในวันนี้ค่ะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้น แต่ขนาดตื่นเต้นแล้วยังทำได้ดีมากนะครับ ขอคอมเมนต์จากกรรมการครับ เชิญป๋าก่อนเลยครับพี่เขียวครับ
ธรรมดานะครับเวทีประกวดเนี่ยวงที่ขึ้นวงแรกเนี่ยน่าจะมีความกดดัน ถูกไหม เพราะว่าเราขึ้นมาวงแรกเราจะทำอะไรบ้าง แต่ว่าผมไม่เห็นความกดดันในวงนี้ นะครับเขาเตรียมตัวกันมาดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เขียวนะครับ เชิญครูอ้วนครับ
มีแค่สองคำเท่านั้นเองอะวันนี้สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับครูอ้วนครับ เชิญพี่แมวเลยครับ
สองคำเหมือนกันครับ
ค่ะ
ขนลุก
แล้วก็
คือที่ผ่านมาพวกคุณคือผู้รับรับจากพวกเรา แต่วันนี้คุณคือผู้ให้ คุณให้ความสุขพวกผมมาก
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่แมวครับ
ะ
ขาดไม่ได้เลยนะครับ ขอคอมเมนต์จากพี่แอดเลยครับ
ผมก็ไม่เคยเห็นเพลงใครจะร้องกัญชาได้มันขนาดนี้ ผม
สุดยอด
ให้ให้ผม ให้ผมย้อนหลังไปอีก เท่าไหร่นะ สี่สิบปีผมก็ทำไม่ได้แบบนี้
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่แอดนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ การโหวตนะครับ ถ้ารักชอบวงนี้ บี วาย บี หนึ่ง นะครับ ส่งมาที่ สี่แปดสามแปดสองสองแปด นะครับ รักใครชอบใครนะครับสำหรับ The Black Sheep ขอบคุณมากครั
ขอบคุณค่ะ
บ สุดยอด เป็นการเปิดฉากที่ดีมากเลยนะครับ ช่วงหน้าครับอีกสองวงดนตรีนะครับตัวแทนจากกรุงเทพ Fulfill Ska และตัวแทนจากภาคอีสานครับ Better Spain นะครับเดี๋ยวกลับมาครับบาวยังบลัดดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นที่สองในรอบ final
โครงการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตโดยมูลนิธิคาราบาว สนับสนุนโดยคาราบาวแดงและ Start Plus
ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต